เหลือสองกล่องเองครับ เอาเพลงอะไรครับ ก็16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น16 ปี เหมือน16 วัน16 วันเหมือน16
มาแข่งพูดอย่าง
สองกล่อง70 บาท บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ
เอาตบมือหน่อยนะ
เธอผู้พันนี้ มาสาลาไอ มาสาลาไอ ไม่มีสาลาโอ โยโยโย จริงจัง ครับเอาพี่ถือไว้ผมจะตั้ง เดี๋ยวผมปวดแขน ผมเป็นคนหน้าตาดีครับผม เพราะว่าเมียที่บ้านสี่คนลูกแปดตัวครับ ตอนนี้ถ้วยชามยังไม่ล้างเลยครับผม ตอนนี้เมียที่บ้านสี่คนนอนยังไม่ตื่นเพราะว่าลูกแฝดนี้ครับผมกำลังกินนมแมวอยู่ครับผมครับ พี่ก็กินนมเมียครับ ขอบคุณมากสำหรับแรงใจครับผมครับพูดถึงของแห้งแล้วเราก็ไม่กินไม่กินไม่กิน
อ๋อที่ยืนอยู่นี่ที่ยืนอยู่นี่คอแห้งอ่ะ
แขน
กูยอม
บางไปหรือเปล่า
บางไปหรือเปล่า
เอาละเว้ย ตีมาหาดาแม่เจ๊กอันธพาลใส่เด็ก นี่แหละครับ
อย่าผมพูดเลยครับผมครับถ้าผมสู้คนผม